สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ AutoLift Tech นะครับเราวันนี้เราอยู่ในรถยนต์ Mitsubishi Xpander นะครับ
Bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch,
รถ crossover เอ็ม
get out the way.
พี วี เจ็ดที่นั่งนะครับ คันนี้นะครับเข้ามาอัปเกรดอะไรบ้างนะครับ พิเศษสุดๆครับ จอเดิมรถนะครับ เข้ามาติดตั้งทีวีดิจิตอลนะครับ แล้วก็มีกล้องหน้ารถนะครับ มี ยู เอส บี Fast Charge นะครับ เดี๋ยวเราลองดูที่ตัวทีวีดิจิตอลก่อนดีกว่า อันนี้เป็นจอเดิมๆ อันนี้เป็นหน้าธีม tuner นะครับ วิทยุนะครับ ถ้าเราต้องการจะดูทีวีนะครับ เรากดเมนูครับปุ๊บนะฮะ แล้วเราก็เลื่อนไปที่ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับปุ๊บ มาแล้วครับ ทีวีดิจิตอลในรถยนต์ Xpander นะครับ ผมเปลี่ยนช่องด้วย อันนี้มีบอลไทยอยู่ ดูบอลไทยนะครับ เปลี่ยนช่อง ตัวนี้เป็นทีวีดิจิตอลอสุกะนะครับ สัญญาณภาพชัดมากๆ ตอนนี้อยู่ในอาคารนะครับ ยังดูได้เลยนะครับ
ด้านกฎหมายมองว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นน่าจะเกิดขึ้นหลังจากเลือกระดับชาติประมาณเก้าสิบวัน
เสถียรมากนะครับ สามารถอ่านไฟล์หนังไฟล์เพลงได้ด้วยนะครับสำหรับ tuner ของอสุกะตัวนี้นะครับ
ส่วนที่มีการฟ้องร้องกล่าวหาถึงการเลือกตั้ง
ตอบโจทย์มากๆสำหรับรถ Xpander คันนี้นะครับ
ก่อนที่จะมีการปฏิรูปพรรคการเมืองในพื้นที่
ต่อมา เรามาดู ยู เอสบี Fast Charge นะครับนี่นะครับ
จังหวัดนครราชสีมานั้นเห็นว่าพรรคการเมืองควรที่จะระมัดระวังประเด็นที่สุ่มเสี่ยงทำให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยครับ
ไฟสีน้ำเงินสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมลองชาร์จให้ดูจริงเลย ว่ามันเป็น Fast Charge นะครับ อันนี้เป็นสายชาร์จนะฮะ
ส่วนพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมีหาดไทยกล่าวครับว่าได้ให้ฝ่ายปกครอง
ม พอร์ตให้สองพอร์ตนะครับอ่า ผมเสียบไปแล้ว อันนี้ iPhone นะครับ
ตรวจสอบตามกฎหมายกรณีเก็บบัตรประชาชนของประชาชนในจังหวัดนครราชสีมาไปเก็บรวบรวมเพื่อสมัครพรรคการเมืองครับ
ปุ๊บ โห นี่นะครับ ชาร์จไวเลยนะครับผม โอเค
ส่วนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกล่าวถึงเรื่องนี้ครับว่าเป็นกฎหมายกำกับดูแลอยู่แล้ว
นอกจากนั้นนะครับคันนี้ที่ติดกล้องติดรถยนต์มาแล้วเนี่ย ยังอัปเกรดตัวปลั๊กซ่อนสายด้วยจะสังเกตว่า
โดยเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งฝ่ายความมั่นคง
ตรงนี้นะครับเป็นที่จุดบุหรี่ปกติเนี่ยตรงนี้ช่องเนี้ย
จึงจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง
ถ้าเราไม่มีปลั๊กซ่อนสายนะครับ
ที่จะกล่าวถึงท่าทีของนายกรัฐมนตรีนะครับ
เราจะต้องมีสายกล้องพาดมาตรงนี้เพื่อมาเสียบเข้ากับที่จุดบุหรี่ตรงนี้นะครับ
ที่จะประกาศ เจนภายในเดือนนี้ว่า
แต่ตัวนี้เนี่ยได้ติดตั้งปลั๊กซ่อนสายเข้าไปแล้วทำให้แบบไม่มีสายมาเกะกะตรงนี้นะครับตัวนี้ปิดไปเลยนะครับสวยงามมากๆนะครับ
เป็นการตัดสินใจของพลเอกประวิตรเอง แต่ส่วนตัวสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป เพื่อทำงานต่อให้จบแต่ไม่ขอตอบถึงสถานะทางการเมืองของตัวเองครับ
อ่า ยังไม่หมดครับนอกจากนี้เดี๋ยวเราผมจะออกไปรีวิวเป็นชุดประตูท้ายไฟฟ้านะครับ ไฮไลท์เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของประตูท้ายไฟฟ้าของ Xpander คันนี้กันเลยนะครับ ไปครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมตั้ม AutoLiftTech เช่นเคยนะครับ ผมอยู่กับรถยนต์ Mitsubishi Xpander นะครับ รถ เอ็ม พี วี Crossover นะครับ วันนี้ คันนี้ป้ายแดงออกมาเลยนะครับ ตรงเข้ามาที่ AutoLiftTech เลย เพื่อเข้ามาอัปเกรดชุดประตูท้ายไฟฟ้าตรงรุ่นนะครับในรถยนต์ Xpander คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวการทำงานของชุดประตูท้ายไฟฟ้าตรงรุ่นนะครับ ฟังก์ชันแรกเปิดที่ฝาท้าย สามารถเปิดปิดได้ที่ที่เดิมของรถได้เลยเพียงแค่เรากดตรงนี้นะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ นี่ แล้วก็สามารถสั่งปิดที่เดิมได้ ตรงนี้ใช้คำว่าตรงรุ่น เพราะว่าบริวสวิตช์ตรงนี้นะฮะ สวิตช์ท้าย ปุ๊บ กดปิดได้เลยนะครับ จังหวะปิดมีจังหวะ slow down ด้วยนะครับ แล้วก็ soft close เข้าไปอย่างนี้นะครับ และฟังก์ชันต่อมาครับ ที่รีโมทเดิมของรถนะครับ ตัวนี้เป็นทั้งรีโมทจริงแล้วก็รีโมท spare นะครับ สามารถสั่งการเปิดปิดฝาท้ายได้ เดี๋ยวผมจะสาธิตที่ตัวรีโมทจริงก่อนนะฮะไปสั่งเปิดนะครับ นี่นะครับ แล้วรีโมท spare อีกตัวหนึ่งผมจะสั่งปิดนะครับ ให้ดูว่าใช้ได้ทั้งคู่นะครับ นี่นะครับ เรากดปิดได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ เราไม่มีการดัดแปลงที่รีโมทนะครับ สามารถใช้งานได้เลย นี่นะครับ แล้วก็ดูดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ต่อมาสามารถสั่งเปิดปิดในห้องโดยสารได้นะครับ เดี๋ยวตามมาดูเลยครับนี่ สวิตช์จะอยู่ตรงนี้นะครับ ใส่แทนเบ้าเดิมตรงนี้ของเดิมทีจะเป็นเปล่าๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ เราก็สามารถใส่สวิตช์ตรงนี้เข้าไปได้ แล้วเราก็กดปุ๊บอย่างนี้นะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดเลยนะครับ สะดวกสบายมากๆนะครับ อยู่ในห้องโดยสารก็ก็เปิดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งปิดด้วยนะครับ นี่สั่งปิดภายในห้องโดยสารนะครับ เห็นไหมฮะจังหวะ soft close นะครับ เบามากๆนะครับ โอเค ทีนี้หากลูกค้าสนใจงานติดตั้งอย่างนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ช่องทาง Facebook หรือว่าจะเป็น YouTube หรือว่าจะเป็น ไลน์ แอดหรือว่าโทร direct มาก็ได้นะครับ นอกจาก Xpander นะครับ เรายังมีอีกหลายรุ่นเลยนะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi Pajero ทั้งตัวก่อนปัจจุบันแล้วก็ตัวใหม่นะครับ ซึ่งเราติดตั้งไปมากกว่า หนึ่งพัน คันนะครับ ทำให้ทุกคนมั่นใจได้ว่าที่นี่ AutoLiftTech นะครับ เป็นศูนย์แต่ง Pajero และ Xpander แบบสมบูรณ์แบบนะครับ ไม่ใช่มีแค่ฝาท้าย มีของแต่งเยอะๆอีกมากมายนะ ลองเข้าไปดูได้ในแฟนเพจ Facebook นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the